สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ดูขนมแคมปัส ตัวนี้ก็เป็นขนมแคมปัสแถมการ์ดพลัง จัสติสลีกนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้มาหกซองนะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นการ์ดกันนะครับ ก็สำหรับการ์ดนะครับ การ์ดลายซูเปอร์แมนผมยังไม่มีเลยเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในหกซองนี้ผมจะได้ลายซูเปอร์แมนหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับหน้าซองก็จะมีเป็นลายของโจ๊กเกอร์นะครับ ลายของแบ็กแมน แล้วก็ลายของ Wonder Woman นะครับ นี่คือสามลายนะครับที่ผมได้มาในคลิปนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูการ์ดกันเลยนะครับ และนี่ก็คือการ์ดทั้งสิบสองใบนะครับ ซึ่งผมก็ได้ตัดซองเสร็จแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูการ์ดกันนะครับว่าผมจะได้การ์ดเบอร์อะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับการ์ดใบแรก ก็ได้เป็นเบอร์ห้าสิบสี่นะครับ ตัวนี้เป็นมนุษย์คำถามนะครับ ก็เป็นตัวร้ายจากเรื่องแบ็กแมนนะ ก็ถ้าใครรู้ชื่อนะครับ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นี่นะ ตัวนี้น่าจะเป็น The Riddler นะครับ เนาะ ก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่า โอเค ต่อมานะครับ ใบที่สองก็ได้มาเป็น Green Lantern นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ยี่สิบแปด ก็เป็นตัวผู้หญิงนะครับ ใบนี้สวยนะ สวยมากนะครับ ต่อมา ใบที่สามครับ ได้มาเป็นแพนกิน ตัวนี้เป็นเบอร์สี่สิบเก้าครับ ก็เป็นตัวร้ายจากเรื่องแบ็กแมนนะต่อมาใบที่สี่ ก็ได้ซ้ำครับเป็นเบอร์สี่สิบเก้า ก็ซ้ำกับเบอร์เมื่อกี้เนาะ ต่อมาใบที่ห้า ได้มาเป็นเบอร์ห้าสิบแปดนะครับ ตัวนี้เป็นแบ็กอดัม ใบที่หกก็ได้ซ้ำนะครับ ก็เป็นเบอร์ห้าสิบแปด ก็ซ้ำกับเบอร์เมื่อกี้นะครับ เป็นแบ็กอดัม น่าจะมาจากซองเดียวกันนะครับ ต่อมา ก็ได้เป็นมนุษย์คำถามนะครับ ก็เป็นเบอร์ห้าสิบสาม ใบนี้ซ้ำไหม ไม่ซ้ำนะครับ ต่อมา ก็ได้ซ้ำเลยนะครับ เป็นเบอร์ห้าสิบสาม ซ้ำกับใบนี้นะครับ ก็เท่าที่เปิดมานะครับ ตัวนี้มาจากซองเดียวกันนะครับ ไม่ซ้ำนะ ส่วนสามซองนี้นะครับ ซ้ำนะ อ่ะ โอเค ต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์สิบนะครับ ตัวนี้เป็นแบ็กแมน โอเคครับ ตอนนี้ซุปเปอร์แมนยังไม่มาเลยนะครับ เหลืออีกสามซองนะ ใบนี้นะครับก็ซ้ำนะครับ เป็นเบอร์ห้าสิบสี่เนาะ อ่า ซ้ำกับใบนี้นะครับ โอเค เหลือสองซองสุดท้ายนะครับ การ์ดใบที่สิบเอ็ด ได้มาเป็นเบอร์หกสิบสองนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวอะไรนะครับ น่าจะเป็นจอมเวทนะครับ อ่า มันเขียนว่าด็อกเตอร์นะ ด็อกเตอร์อะไรสักอย่างนะครับ ตัวนี้น่าจะโผล่มาในเรื่องซาแซมนะครับ ก็ยังไม่เคยเจอนะสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ ใบที่สิบสองได้มาเป็น แคทวูแมน นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สี่สิบแปด และนี่ก็คือการ์ดที่ผมเปิดได้มาในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีเป็นแบ็กแมนหนึ่งใบนะครับ มีแคทวูแมนหนึ่งใบ มีเดอะลิดเดอร์นะครับ สี่ใบนะครับ แล้วก็มีเป็นแพนกินสองใบ แบ็กอดัมสองใบ แล้วก็กรีนแลนเทนหนึ่งใบ แล้วก็ด็อกเตอร์ฟิตหนึ่งใบนะครับ นะก็ได้การ์ดมาประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับตัวซุปเปอร์แมนผมก็ยังไม่ได้เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็ท่านเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ